ช่วงที่สองอ่ะนี่ไก่ก็อยู่ข้างทางตัวเล็กๆซื้อจากข้างนอกเข้ามานะครับ <coughs> คนก็ เดี๋ยว <coughs> นี่ศาลาโบสถ์ นี่ก็ไก่ ส่วน จุดธูปไหว้ <coughs> อยู่ตรงนู้น อยู่ไอ้ไข่อยู่ข้างในนะ เดี๋ยวเราให้ดูภายในก่อน อันนี้ที่วางแก้บนมั้ง ที่วางแก้บน <coughs> แก้บน นี่พวกเวลาเขาแก้บนคราวที่แล้วไม่ได้ถ่ายตรงนี้ อันนี้ของวางแก้บนนะประทัดกล่องเบ้อเร่อเลย นี่ไก่ตัวเล็กๆมาวางไว้ โอ้โห ทิ้งบานตะไทยเลย ดูดิ ฮะเห็นไหมอันนี้ด้านในนะตัวเล็กๆตัวใหญ่วางนอก โอ้โหไก่ คราวแล้วไม่ได้ไหว้เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้มาดูตรงนี้นะนี่รอบสองมาให้เห็นละ ประทัดก็มีนี่ ถูก เดี๋ยวถอดแว่น ให้จับให้ดู
มันจะไปคือตรงไปอ่ะ
นะฮะ <coughs> ก็เดี๋ยวเราจะให้ชม ด้านในดีกว่า ประมาณนี้ คืออันนี้ตรงที่เขาวางของแก้บนนะครับ วางของแก้บน มันจะเป็นประมาณนี้นะอันนี้รูป ที่เขา วาด ที่วางแก้บน เห็นไหม อย่างเล่นนี่ของที่ไหว้แก้บนทางนี้ อ่าไปไหว้ องค์จริงอยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือรอบบริเวณ โอเค เดี๋ยวจะยาวไปก็ให้ดูด้านนี้เดี๋ยว ผมต้องขอตัว บ้างแล้วกันแน่แล้วนี่ อืมฮะไก่ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย อืม นะไหว้จุดธูป ยืนนะ ก็นี่ เออตัวตัวเล็ก อืมนี่ตัวเล็ก นี่ด้านใน โอเค ขอบคุณที่รับชมอาทิเทพนะครับเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่า คลิปยาวเยอะอัพโหลดช้าให้ดู บริเวณ โอเคขอบคุณครับ